สวัสดีค่ะพี่จอห์น
สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาถึงก็แบบทักทายดีใจมากๆนะคะวันนี้ที่มาอยู่กับพี่จอห์นนะคะพี่จอห์นรัตนเวโรจน์นะคะหรือว่าที่พวกเรารู้กันGen X เขาเรียกพี่จอห์นนูโว
ครับ
นะคะ
ครับ เรียก D-Tech
D-Tech ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ แล้วต้องเป็นมือซ้ายด้วยนะ
เอามือซ้ายมือซ้าย
ใช่ เพราะว่าตัว D มันอยู่ในด้านมือซ้ายด้วย
ถูกเลยค่ะอันนี้ก็คือจะได้ practice กันนะคะเพราะพี่จอห์นมีกิจกรรมหลายอย่างมาก
อืม อืม
ถ้าเราโฟกัสในเรื่องของตัวสมาคมนะคะตัวนี้เนี่ย
อืม
ที่มาเป็นยังไงคะพี่จอห์นทำไมถึงได้ก่อตั้งขึ้นมา
เมื่อเราพูดถึงสิ่งแวดล้อมเนี่ย มัน relate กับเทคโนโลยีนอกเหนือจากว่ามาคุ้มครองปกป้องพิทักษ์รักษาดูแลโลกของเราแล้วได้แล้วด้วยเนี่ย มันจะมีอีกมุมหนึ่งที่สำคัญมากและ relate ไปถึงเรื่องทำไมถึงได้ก่อตั้งสมาคมด้วยนะครับ พอมาวันนี้เมื่อเทคโนโลยีมันไปเร็วมากเนี่ย ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยนะ เราไม่เคยมี innovation ที่พุ่งเร็วขนาดนี้มาก่อนเลย ผลเสียที่เกิดขึ้นมาก็คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยที่ทำให้กราฟความเป็นมนุษย์ของเราหรือ consciousness ของเราเนี่ยสติสัมปชัญญะในการเท่าทันเนี่ยมันหัวทิ่มลงแทน ไอ้จุดที่มันหัวทิ่มลงเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยที่ผม
อันนี้
เรียกว่า ทำเป็นมองไม่เห็นไม่ได้ แล้วเห็นถึงปัญหาเหล่านี้ที่ออกมา
ค่ะ
fake news นะครับ influencer culture polarization การแตกแยกกันในสังคม
ค่ะ
ไปจนถึง anxiety ความเครียดวิตกจริตและอื่นๆเนี่ยไอ้โรคต่างๆ เหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นมาในสังคมเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเราเป็นกันทุกคนนะไม่ยังไม่มีใครรอดไปเลยแม้แต่คนเดียว เราเป็นหมดเลย แต่เรากำลังเขาเรียกว่า เคยชิน จนกำลังจะกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ความเท่าทันของมวลมนุษย์เนี่ยก็จะตกลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็เหลือแต่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ใช่ไหมครับก็เลยเป็นที่มาว่าโอเค ในเมื่อเราเป็น คนที่ทำทางด้านผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตมาก่อน ต่อมาถึงได้มาทำโทรทัศน์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเหล่าอินฟลูเอนเซอร์ KOL น้องๆที่น่ารักของผมหลายคนที่ออกมาอยู่แวดวงเทคโนโลยี แต่ในฐานะที่เราเป็นพี่ใหญ่ การที่เราจะบอกว่า next move ที่เราควรจะทำในฐานะว่าเป็นคนหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราก็จำเป็นที่ต้องสร้างเครือข่าย มันจะมีช่องทางในการที่เราจะสร้างเครือข่ายได้ก็คือการเป็นอะไรบ้างมูลนิธิ เป็น association เป็นสมาคม
ค่ะ
เป็น and so and so and so ในเมื่อเรา ก็เรามีกติกาอยู่ที่เราสามารถที่จะ ทำอะไรบางอย่างเพื่อสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมโดยที่ วงเล็บวัตถุประสงค์ข้อ 20 คือไม่ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองปุ๊บเราก็มองว่าอันนี้ถึงเวลาแล้วล่ะ อายุก็ถึงด้วย <laughs> น่าจะชื่อสมาคมแล้ว
นี่ก็คือที่มานะคะ
ใช่
โอ้โหเดี๋ยวปูต้องขอ process นิดนึงก่อนนะคะว่า
ได้เลยครับตามสบายแล้ว
โอ้โหคนที่ติดตามฟังกันอยู่เนี่ยค่ะก็คือว่าแสดงว่าพี่จอนเนี่ยก็คือก่อตั้งสมาคมขึ้นมาเนี่ยจากการเห็นปัญหานะคะ fake news การเห็นปัญหาเรียกว่า
ครับ
cyber crime การเห็นปัญหาของเมื่อกี้ที่บอกว่าคุณภาพจิตหรือว่าจิตตกใช่ไหมของคนรุ่นใหม่พวกนี้
ครับ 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 ใช่
โอ้โหก็คือเป็นห่วงคุณภาพของคนในสังคม
ทุกรุ่นทุกยุคเลยฮะที่กำลังมีตรงนี้ขึ้นมา
อืมค่ะ อ่า
เรามองว่าเทคโนโลยีในแง่มุมของคนที่ดีเนี่ยมันคือสิ่งใดล่ะ
อ่า
อันนี้เราก็ชี้ชัดนะเราไม่ได้เราบอกว่ายิ่งมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีเรื่องดีๆของเทคโนโลยีต่อตัวมวลมนุษย์เนี่ย
อ่าค่ะ
ดีแน่นอนใช่ไหมฮะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะเห็นสิ่งที่ดีเราต้องเห็นสิ่งที่ไม่ดีก่อนเราถึงจะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดี ในเมื่อเราเป็นเช่นนี้เราสะสมตรงนี้มามันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องทำอีกหน้าที่หนึ่ง
อืม
ด้วยวัย50เนี่ย แล้วก็ด้วยเครือข่ายที่มีอยู่ ถ้ามันไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมันจะไปถึงจุดจุดหนึ่งนะในปีประมาณปี 2030 ตรงจุดนั้นที่เราบอกว่า
ค่ะ
AI ตรงจุดที่เราบอกว่า Machine Learning เนี่ยจะมาทดแทน
อืม
การทำงานของเราแล้ว
ค่ะ
แต่ผมก็หมายถึงว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นน่ะ ในปีนั้นน่ะ2030เนี่ยมันมีสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นอยู่
อ่า
แต่เราโมแต่ไปมองว่าเดี๋ยวค่อยดูนะอีกหน่อยมันจะเปลี่ยนไอ้ตรงนั้นน่ะมันต้องทำตอนนี้สิ
ค่ะ อ่าค่ะ
มันต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงตอนนี้มันก็เลยจำเป็นจริงๆสมาคมเป็นสิ่งที่ผมมีมาโดยตลอดแล้วนะปู
อยู่ในใจแล้วปฏิบัติมาตลอด
คือมีมาตั้งแต่ก็ปฏิบัติมาตลอดแต่ผมไม่ได้เรียกว่าเป็นสมาคมเท่านั้นเองผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
อืม ค่ะ
รู้ว่าเป็น purpose ของชีวิตมากกว่า
ค่ะ จริงค่ะแสดงว่าแบบเป้าหมาย purpose ของชีวิตคราวนี้เข้มข้นมากจนพี่จอนทนไม่ไหวนะคะต้องตั้งเป็นสมาคมขึ้นมาเลยแล้วก็เพราะว่าเห็น เรียกว่าภัยจากเทคโนโลยีถูกไหมคะที่ว่าเทคโนโลยีเองเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกเราเท่าทันมันหรือเปล่านะคะพวกเราแบบตกเป็นเหยื่อของการเสพสื่อมอมเมามากเกินไปหรือเปล่านะคะหรือว่าใช้เวลา
ครับ ครับ
screen time มากเกินไปหรือเปล่า
ใช่ถูกต้อง
หรือว่าดูถูกกลโกงโดยที่ไม่รู้ตัวหรือเปล่า
ถูก คำว่า attention economy หรือการที่เราอยู่บนแพลตฟอร์มที่ต้องการที่จะดึงดูดความสนใจของเรามากจนเกินไปจนกระทั่งเกิด
อืม
screen time ที่ประเทศไทยเป็นสถิติโลกอยู่นะ ตอนนี้เรากำลังแซงทุกชาติด้วยการที่ว่าเราอยู่บนโลกออนไลน์มากกว่าคนอื่นประมาณเฉลี่ยแล้วเกือบ2เดือนต่อปีเนี่ย
ค่ะโอ้โหเป็นสถิติที่แบบว่าถ้าเราไม่เอามานั่งคุยกันตรงนี้ก็บางทีไม่ตกใจนะแต่นี่เป็นเรื่องราวที่ควรจะตกใจนิดนึง
ควรจะตกใจใช่แต่อันนึงที่เราไม่เคยพูดเลยก็บอกว่าไอ้จุดที่เราด้อยพัฒนาทางด้านความมีมนุษยธรรม
ค่ะ
ในชีวิตประจำวันของเราถามว่า ถ้าเราเอาสิ่งนี้ออกไปจากสังคมได้ เศรษฐกิจ หรือถ้าเราเอาออกไปไม่ได้เนี่ยมันมีผลเสียต่อเศรษฐกิจติดลบเท่าไหร่มีใครเคยคำนวณไหม
อ่า
My goodness คือต้องพูดคำนี้เลย
นะค่ะเป็นนัยยะมากๆเลย
My goodness good society
<laughs> ค่ะ
<laughs> What's going on
ลิงก์เข้ามาค่ะ
หรือว่า how much is it costing us อีกด้านหนึ่งของเหรียญเนี่ย
อืม
คุณลองมองดูถ้าเรามองออกว่ายกตัวอย่างเช่นถ้าเรามี แพลตฟอร์มเป็นของเราของคนไทยเองที่เติมเต็มถ้าระบบของหน่วยงานภาครัฐที่ออกมาด้วยดิจิทัลแอปพลิเคชันฟีเจอร์ต่างๆที่ integrate ความประหยัดเวลานู่นนั่นดีฮะ
อืม ค่ะ
แล้วอย่างอื่นที่คุณไม่สามารถที่จะไปดูแลได้เนี่ย
อ่า
Can somebody do something about that
อ่ามูลค่ามหาศาลเลยส่วนลบตรงนี้
เราบอกได้ไหมก็ไม่ได้อีกว่าเท่าไหร่ประมาณนี้
ค่ะ จริงๆค่ะเพราะมันก็ถือว่าเรากำลังอยู่ในประเด็นที่แบบ อะไรเอ่ยน่ากังวลน่าเป็นห่วงแต่ว่ายังทันถูกไหมพี่จอนถ้าเรา active กันตอนนี้ตระหนักรู้กันตอนนี้อันนี้เลยเป็นเหตุป่ะคะที่ทาง DTEC ทางสมาคมใช่ไหมคะเรียกว่า DTEC เนี่ยค่ะมีกิจกรรมที่ชื่อว่า Digital Vaccine ออกมา
ครับ So in the meantime ระหว่างที่ประเทศไทยเราดำเนินชีวิตอยู่บนออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ แล้วก็ประเทศใหญ่ๆ ที่เป็นเจ้าของแพลตฟอร์มเทคโนโลยีเหล่านี้เขาออก
อืม
regulation ต่างๆ ออกมา ผมถามตัวเองว่าแล้วประเทศไทยล่ะ what are we doing
อืม
เราควรจะมีกติกาของเราเองด้วยไหม
อ่า
นอก กฎหมายน่ะดีที่มีออกมา
ค่ะ
PDPA และอื่นๆที่ออกมา ผมก็เลยตั้งโครงการ Digital Vaccine หรือ DV ซึ่งตอนนี้เราเรียกแค่ DV นะ เรา หลังจากโครงการที่ทำมาถึงปัจจุบันเนี่ยเรารู้ว่า V เนี่ย มันมาจากคำว่า vitamin
อืมค่ะ
virus แล้วก็วัคซีน
อืม
นะก่อนโควิดนะก็
โอเคค่ะทันสมัยมากเลย
เรารู้ว่าเรารู้ตัวแล้ว so we have a ภูมิคุ้มกันนะครับภูมิความรู้นะครับผมแล้วก็
ค่ะ
ภูมิต่อต้านบางอย่างป้องกันตัวเองใน
อืม
3V ที่มีอยู่
ค่ะแสดงว่าก็คือว่าการแบบรูปแบบของโครงการดิจิทัลวัคซีนนะคะ ถือว่าเป็นการอบรมเยาวชน ใช่ไหมคะ
เป็นการอบรมผสมผสานกับอย่างที่ปูคงทราบก็คือโครงการ
ค่ะ
DV ตอนเรานี้ก็ได้รับเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในการเป็นนวัตกรรมแห่งชาติใช่ไหมครับเป็นรอบคัดเลือกนะฮะ
ค่ะ
เราเป็นนวัตกรรมด้วย
อ่าค่ะ
เราเป็นนวัตกรรมบวกกับ Community
อ่าค่ะ
นะครับเป็น Network of Community Sustainable Community
ค่ะ
ที่มีผลลัพธ์จากการมีหลักสูตร
อ่าโอเค
ที่สร้างความเข้าใจกับกลุ่มคนที่ได้กลายมาเป็น Digital Detective
อืม
ก็คือเป็นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยไซเบอร์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น โครงการ DV ที่อยู่ในสมาคมจึงเป็นโครงการที่มีทั้งหลักสูตร มีทั้งแพลตฟอร์ม
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งการ recruit
อืม
ซึ่งตอนนี้การ recruit ของเราก็ recruit ไปในระดับหนึ่งละนะครับ
ค่ะ
สมาชิกประมาณ 2-3 พันคน
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
นะ ฮะแล้วก็ที่สอบผ่านก็ประมาณ
อืม
747 745 คน
มีการสอบด้วยโอ้โห
ต้องบอกปูว่าอย่างนี้ คือถ้าเราเข้าไปในเว็บไซต์ของสมาคมเนี่ย ผมใช้คำว่าผมแชร์
อืม
ว่าสมาคมจริงๆเนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ผมเริ่ม ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้ว
ค่ะ
ผมใช้วิธีคือ
อืม
intention มันอยู่ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
ค่ะ
นะครับ ตลอดทางที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นระบบประเมินคุณภาพสื่อรายการโทรทัศน์ทีวีทั่วประเทศ
อืมค่ะ ค่ะ
ที่เป็นระบบประเมินคุณภาพสื่อ
อืม
อันแรกของเอเชีย
ค่ะ
ที่ไม่ได้พึ่งพิง เรตติ้งเชิงปริมาณในอดีตที่ผ่านมา
อา
ไปจนถึงระบบ Mobile SMS ขึ้นหน้าจอทีวี
ค่ะ
เราก็ทำเป็นผมเองก็ทำเป็นคนแรกในประเทศไทย
อืม
Cyber Radio ที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นคนแรกที่ทำอีกด้วยเช่นกันทำไมสังคมหรือสิ่งที่เราทำเพื่อสังคมมันไม่มี
ค่ะ
expansion rate แล้วก็ทำยังไงอ่ะ that big question
อืม ค่ะ
ก็เป็นที่มาว่า the only way is you have to ร่วมกันและเป็นเครือข่าย
ค่ะ
ก็เลยจัดตั้งสมาคมน้องใหม่
อา
อายุยังไม่ถึง2ขวบเลย
โอเค
ตอนนี้ครับผม
เข้าใจโอ้นี่ก็คือเป็นเรื่องราวที่ยาวนาน
ใช่ <laughs>
จริงค่ะ
จริง
แต่ว่ามีความ current มันมีความปัจจุบันอยู่นะคะซึ่งเห็นว่าพี่จอนกำลังจะรับอาสาสมัครรุ่นใหม่เร็วๆนี้ไหมคะภายในปีนี้
นี่ อ่ะ ใช่ ใช่ครับด้วยสมาชิกที่มีอยู่แล้วเดิมทีเนี่ยเราก็จะต้องไป stage ต่อไป
ค่ะ
แต่ด้วย data ที่เราได้มาจากครั้งที่แล้ว แล้วก็ information ที่เรารู้ว่า the next thing สำหรับ digital vaccine ในรอบต่อไปนี้เนี่ยในปี
ค่ะ อืม
2022 เนี่ยจะลงไปที่ความเข้าใจและการตระหนักให้ความสำคัญกับ
อืม
ในส่วนของ เด็กนะครับเยาวชนนะครับระดับ
อืม
ประถม
อ๋อค่ะ
มัธยม ต้นและปลาย ผู้ปกครอง
โอ้โฮ
ใช่ทำให้เราไม่ได้ทำแบบเป็นเขาเรียกว่าเราไม่ได้ทำเป็นครั้งคราว
อา
เราต้องคิดเป็นเครือข่าย
อืมค่ะระยะยาว
เพราะฉะนั้น จะระยะยาวแล้วก็ต้องคิดเป็นไซโลของ industrial ว่ามันคืออะไร
อืม
ดังนั้นสมาชิกของเราถึงมี4ชนิดนะฮะชนิดที่ 1 คือโรงเรียนมหาวิทยาลัย แบบที่ 2 คือ company
ค่ะ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็น tech company ทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็มาที่มูลนิธิจริงๆ
ค่ะ
member แบบมูลนิธิเนี่ยที่เรา sign MOU กันนี้เป็นส่วนสำคัญที่มาเติมเต็มผมตอนหลัง ผมร่วมงานกับเอเจนซี่บางเอเจนซี่บ้างนะครับผ่านทาง งานอีกชิ้นหนึ่งที่ผมทำอยู่คือด้านเกี่ยวกับสื่อโทรทัศน์นะ ผมไม่เคย ยังไม่เคยร่วมงานจริง ๆ จังๆนะครับในนามสมาคมเนี่ยแต่ในทาง Tellscore เนี่ยสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้เนี่ย จะส่งผลทำให้ว่าเขามีทางเลือก
อืม
นะครับที่จะมาในทางนี้
อืมขอบคุณค่ะ
ที่เรียกว่าเอาคุณภาพนำเหนือกว่าปริมาณ ซึ่งนี่คือสิ่งหนึ่งที่ กลไกทางการทำการตลาด capitalism เนี่ยนำมาไกลแล้วมานานจนกระทั่งวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็อย่างที่หลาย ๆ คนเห็น
อืม
ถ้าเราสามารถสร้างให้คนไทยนั้นมีทางเลือก
ค่ะ
ที่จะสร้าง environment ใหม่ ที่มีทางเลือกที่จะสร้างผลงานดีๆ บนพื้นฐานกับสิ่งที่ผมมีประสบการณ์มา
อืมค่ะ
จากการประเมินคุณภาพสื่อรายการโทรทัศน์ เชิงคุณภาพเหนือกว่าเรตติ้ง
ค่ะ
ผมบอกได้เลยว่า success แน่นอนต้องร่วมกัน
ต้อง join force กัน
มีสองข้อทำหรือไม่ทำ
อืมค่ะ
แค่นั้น
จริงค่ะ
full stop
เราต้องการ resource คนรุ่นใหม่เข้ามาร่วมไหมคะเราต้องการ resource ให้บริษัทเอกชนเข้ามาสปอนเซอร์ไหมคะเราต้องการ อะไรบ้างคะพี่จอนตอนนี้ทำคนเดียวมันเหนื่อยนะ
จริงๆผมมีอะไรก็คล้ายๆคล้ายๆกับทาง Tellscore นะ
อืม
คือเราก็แบ่ง ในส่วนที่เป็นเรื่องของตัวด้าน การทำเพื่อ marketing purpose เพื่อความเราไม่ใช้คำว่าเพื่อการอยู่รอดดีกว่า เราใช้เพื่อความที่จะ balance
อืม
ในสิ่งที่เราต้องการเติมเต็มความตั้งใจของเราเนี่ยให้ไปถึงดวงดาวเนี่ยเราก็ต้องมีคำตอบ
อืม ค่ะ
ในเชิงของการทำ ทางด้านธุรกิจเพื่อธุรกิจนะครับ เรากำลังเหมือน recruit
ค่ะ
ทุกคนขึ้นกระบวนรถไฟอันหนึ่งนะครับ ต่างคนต่างมีโบกี้ของตัวเองเรียบร้อยแต่วิ่งไปในทิศทางเดียวกันเนี่ย
อืม
เป้าหมายก็คือจอดไปถึงสถานีแต่ละสถานี
ค่ะ
ไม่เลี้ยวผิด ไปด้วยความเร็วที่คงตัว
อืม
แล้วก็ไปถึงเป้าหมายซึ่งเป็นอนาคต คนที่อยู่ในโบกี้ก็คือสมาชิกของเราที่อยู่ในนี้ที่จะไปถึงปลายทาง
ค่ะ
แล้วทุกคนก็จะลงตามสถานีของตัวเอง เพื่อไปทำหน้าที่ของตัวเอง ผมอาจจะไม่ได้มีทีมที่จะทำการตลาดสมัครสมาชิกอะไร
ค่ะ
มากมาย แต่ว่าเท่าที่ผมคุยกับทุกคนที่คุยมาทุกคนต้อนรับได้ดีหมดเลยทั้งหน่วยงานภาครัฐทั้ง
อืม
บริษัท tech นะครับที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีในทุกมิตินะฮะในความที่
ค่ะ อืม
relate กับเทคโนโลยีอาจจะไปช้าเป็นรถไฟที่เคลื่อนตัวช้าหน่อย
ค่ะ
แต่อย่างน้อยไม่ตกหล่นกับสิ่งที่ทำอยู่
ค่ะ เรื่องยากๆเรื่องยากๆเร่งไม่ได้ค่ะพี่จอน
ใช่ เมื่อขบวนรถไฟขบวนนี้มันเดินทางไปเรื่อยๆในแต่ละสถานีก็จะเป็น
อืม
เรื่องต่างๆ ทั้งดีและไม่ดี
ค่ะ
หรือเป็นเรื่องเก่าๆที่ในเคสนี้ก็คือเรื่องสื่อที่โดน
อืม
digital transformation disruption ครั้งสำคัญ
ค่ะ
ถ้าเราเป็น digital journalism
อืม
เมื่อใด
ค่ะ
แสดงว่าเส้นทางของการเป็น digital citizen สู่การเป็น detective เนี่ยพอเป็น DV เนี่ยคุณมีหลาย rank ได้
อา
because if so เนี่ยก็เราก็จะร่วมมือ แต่ต้องร่วมมือกับใครนะเพราะว่าเราคงจะทำทุกขอบเขตของสิ่งที่มันจะแก้ไขปัญหาไม่ได้
อืม ค่ะ
เมื่อใดก็ตามแต่ที่ cost มันเกิดขึ้น ถ้าเราไม่เกี่ยวพัน ถ้าเราเป็น cost เจอ cost แล้วการทำแล้วมันชนกันเนี่ย มันจะไม่เกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็น strength to strength เนี่ย
อืม
แต่ถ้าเกิด purpose มันตรงมันจะมีจุดที่มันทับกัน
ค่ะ
จุดที่ทับกันต่างหากแล้วทำให้เกิดความแข็งแรงแล้วมันจะหนาขึ้นมา
อา
แล้วจะลดค่าใช้จ่าย แล้วทำให้สิ่งนี้มัน success ขึ้นมา
อ๋อจริงเห็นภาพเลยค่ะ
ความตั้งใจในการเติมเต็มให้สังคมบ้านเราทางด้านสื่อนั้นดีขึ้นมีอยู่หลายหน่วยงาน
อืม อืม
แต่ด้วยสิ่งที่เราเคยเรียกว่าเป็น ลักษณะ ของความไร้ความคิด
อืม
ที่จะสร้างโครงการโดยที่ไม่ร่วมมือกันก่อน เลิกมาแล้วก็ทำไปแล้วก็หยุดทำไปเนี่ย
ค่ะ
ใครจะทำอะไรในเมื่อหน่วยงานภาครัฐก็มองแบบนี้
อืม
ข้างล่างก็เกิดวัฒนธรรมแบบนี้ที่ต่างคนต่างกำลังสร้าง
ค่ะ
community สร้างเขาของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย
โอเค
ผมมีวิธีที่จะแก้ไข แต่ผมรู้อย่างหนึ่งแน่ ๆ ว่าเราปล่อยให้เป็นไปอย่างนี้ตลอดไปไม่ได้ เพราะว่าเรื่องของ polarization ที่เกิดขึ้นการ
อืม
ignore ในหลายส่วนหลายอย่าง
ค่ะ
แถม มาใช้สื่อในทางที่เป็นการทำร้ายมนุษย์ด้วยกันเนี่ย อันนี้ผมยอมไม่ได้
อืม
ที่ผมเห็นแล้วรู้สึกว่าอันนี้ไม่ใช่ละ
อืม
อันนี้คือคุณกำลังทำร้ายมนุษย์ด้วยกันด้วยเทคโนโลยีเนี่ย
ทำร้าย ค่ะ
ผมไม่ได้เริ่มต้นจากสิ่งนี้นี่
อืมอืม
ผมไม่ได้คิดว่าเทคโนโลยีเป็นเรื่องสนุก เทคโนโลยีเป็นเรื่องที่สร้างสรรค์เทคโนโลยีเป็นเรื่องที่เราจะต้องมาใช้
ค่ะ
มันไม่ให้มันมาใช้เรา ผมหลอกตัวเองไม่ได้ว่า ผมจะทำเฉยๆ
อืม
เพราะว่าผมก็เหมือนคนหลาย ๆ คนที่มีลูกอายุ 9 ขวบ 10 ขวบ 11 ขวบ แล้วผมเป็นคนของประชาชน
ค่ะ
ลูกผม ลูกคุณ
อืม
ลูกน้องมีคำว่าลูกอยู่ข้างหน้าหมด
อืมลูกหลานเราเหมือนกัน
ชีวิตนี้มีแค่นี้แหละ มันสั้นพ่อผมพูดอยู่เสมอ
อืม
ทำให้ดีที่สุด
ค่ะเมื่อกี้เราท่อนเราก็จะแบบว่าครอบคลุมประเด็นไปหลายๆอย่างนะคะเกี่ยวกับงานของสมาคมแล้วก็เหมือนเปิดกว้างเมื่อกี้ปูได้ยินว่าแบบพี่จอนก็
ครับ
extend น้ำใจตรงนี้นะคะให้กับทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วมได้
ใช่ครับ
หน่วยงานแต่ละประเภทเข้ามามีส่วนร่วมได้แล้วก็พี่จอนเองก็กำลังผลิตเรียกว่า ภูมิคุ้มกันนะคะเป็นนวัตกรน้อยๆเนี่ยออกมารุ่นใหม่ๆซึ่งในอนาคตเนี่ยเขาก็จะเป็นสื่อ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแสดงว่าปูมองโรดแมปตรงนี้ยาวไกลมากแล้วก็คือเห็นโครงการดีๆแบบนี้ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราเองก็ทำงานทางด้านสื่อบุคคลด้านอินฟลูเอนเซอร์นะพี่จอน
อ่า
เห็นตรงนี้ปุ๊บเลยเนี่ยเลยรู้สึกว่าน่าเป็นเหตุเลยค่ะที่รู้สึกว่ามันคือ chapter เดียวกันแค่มันต่อไม้ต่อมือกันที่พี่จอนพูดว่า
ครับ
ร่วมงานกัน
จริง ๆ แล้วมันมองได้แป๊บเดียวเลยนะตอนที่ผมได้ไปร่วม Good Society เนี่ยแล้วมันวางได้แวบเดียวว่าทั้ง
ค่ะ
13 คนที่นั่งอยู่ในห้องนั้นเนี่ย intention เราตรงกัน แต่ว่าเราอยู่คนละเล่นเล่นบทบาทคนละบทบาทในสังคมอยู่ แต่อันที่เป็นของทาง Tellscore ที่เห็นได้ชัดแล้วยังอยู่ในภาพความทรงจำในใจผมทุกวันนี้ ก็คืออาณาเขตของบริเวณที่เป็นสีแดงไอ้สีเขียวที่อยู่ข้างบน
ค่ะ
และสีแดงมั้งที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นคืออะไรนะครับ
เราจะมีเรื่องของแบบอิสรภาพ freedom of speech ใช่ไหมคะว่าคนเราทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์พูดได้
อือฮึ ครับ
เรื่องนี้แล้วก็จริยธรรมเนี่ยตรงนี้มันแบบของแต่ละคนไม่เหมือนกันคนนึงมีอิสระไม่เหมือนกันอีกคนนึงมี
อืม
จริยธรรมไม่เท่ากัน ค่ะแต่ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยคือเป็นส่วนที่แบบทำออกมาแล้วมันเป็นภัย
อ่ะ ครับ
นะคะเมื่อ exercise อิสระไม่เท่ากันเนี่ย
ครับ
มันอาจจะแบบ ไปบูลลี่คนอื่นโดยไม่ตั้งใจ
อืม
นะคะหรือว่าไป forward fake news ต่อโดยไม่ตั้งใจ
ครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้ แต่ผมพูดได้อย่างหนึ่งว่าวันนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่สมาคมต้องทำในฐานะที่ทางคุณปูเองเข้ามาเป็นสมาชิกของสมาคม เป็นทั้ง honorary member แล้วก็เป็นทั้งในส่วนของการเป็น digital partner ของเราเนี่ย
จริงค่ะขอบคุณมากเลย
ทางสมาคมมีภารกิจอย่างนึงที่ต้องทำแล้ว
ค่ะ
ที่เราต้องทำแล้ว
จริงจริงค่ะเหมือนเราลั่นวาจากันละ
ที่เราต้องทำเราต้องหา
ค่ะ
ทางในการที่จะเอาแพลตฟอร์มที่อยู่บน criteria เรื่องของธรรมาภิบาลในการสร้างสื่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ criteria ของทาง Digital Vaccine เนี่ย เอามาผนวกกัน
อืม
แล้วให้เป็นแพลตฟอร์มที่ควบแน่น
ค่ะ
ไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ออกไปเติมเต็มให้สังคมทั้งออนไลน์และ
จริงค่ะ
on ground
อืม
นั้นได้เห็นว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่
จริงเราขับเคลื่อนได้
สดใส มันมีเรื่องบวกๆเรื่องดีๆ
ค่ะ เรื่องดีๆบ้างนะคะในสังคมที่มันอาจจะ
ใช่ ดีๆที่อยู่ได้และยั่งยืนด้วย
ค่ะ สุดยอดค่ะ
โอเคไหม
dtac ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะโอเค
<laughs> Bang ได้โอเคครับ